สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่แกะกล่องของช่อง boompw กับรายการ Recap แบบ PW อ่าก็ดูดีขนาดพูดชื่อรายการยังจะขำเลยนะครับ ก็คือเป็นรายการแกะกล่องใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือรายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการที่หยิบประเด็นนู่นนี่นั่นแบบมาพูดคุยมา recap แบบสไตล์ PW นั่นเอง เพื่อเป็นการประเดิมเปิดซิงรายการนี้เลยเนี่ย episode แรกเอาเป็น เอาเป็นเรื่องนี้ดีกว่า กว่าจะมาเป็นรายการแดกเดย์
แดกเด
ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนนะครับ ก็จะสงสัยว่า เอ๊ะรายการนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ไง ไอเดียเป็นยังไงมาจากไหนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ก็คือมันเริ่มต้นจากว่าก็คือเรียนอยู่ที่ บี บี เอ ธรรมศาสตร์นะครับ เรียนอยู่ปี สาม แล้วก็วิชา เอ็ม เค สามหนึ่งเก้า มันคือ Digital Marketing เนี่ย ก็คือจะมีงาน Individual Assignment หรือว่างานเดี่ยวที่แต่ละคนเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับ Digital Marketing ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบูมก็คือเคยคิดว่าอยากทำ YouTube ไปแหละ อยากทำมานานแล้ว ก็เลยตัดสินใจทำ Social Marketing เป็นเอ่อ YouTube นะครับ ก็คือทำบอกบอกอาจารย์ว่าทำอาหารรายการอาหารรีวิวในช่อง YouTube ตัวเองอะไรอย่างนี้ เอ๊ะเราจะทำได้ไหมนะเพราะเราก็เป็นคนแบบพูดไม่เก่งเนาะ แล้วก็เราไปอย่างเงี้ยเรา no name เขาแบบจะให้เรามาทำไหมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าแต่ละร้านที่ไปเนี่ยโอ้ยน่ารักมากเลยทุกร้านก็คือให้ความร่วมมือให้เรียกได้ว่าเราบอกว่าเออไปขอถ่ายเขาก็ให้อะไรเงี้ยนะครับ ก็หลายๆคนสงสัยว่าเวลาไปแดกเดย์เนี่ยคือบูมไปคนเดียว แล้วกินตลอดหมดเลยหรือเปล่าอาหาร คือถ้าบอกตรงตามตรงๆเนี่ยก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลังกล้องอ่ะจะมีเพื่อนนั่งอยู่ด้วย ก็คือจะเป็นกลุ่มเพื่อนที่ไปกับเราแต่ว่าอาจจะแบบไม่กล้าออกกล้องเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนที่ไปเบื้องหลังกับเรานะ แล้วพอมา episode แรกใช่ไหมเราก็ตัดสินใจว่าโอเค งั้นเราจะไปร้าน Raptor ท่าพระอาทิตย์ดีกว่า เพราะว่าร้านนี้เนี่ยคือปกติเป็นคนชอบกินอาหารเม็กซิกันอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากินมากเลย ก็นอกจาก Raptor เนี่ยเราก็ยังไปโนอาโนอาที่อยู่ท่ามหาราช แต่ว่าขอบอกไว้ก่อนว่าร้านนี้เนี่ยมันปิดแล้วทุกคนไม่ต้องไป แต่ว่าก็ขอบคุณเจ้าของร้านเหมือนกันที่ตอนนั้นให้เราไปถ่ายอะไรเงี้ยก็แบบพี่เขาน่ารักมาก พี่ก็ถามแล้วว่าแบบมากี่คนคือแนะนำด้วยนะว่าเอ้ยแบบสั่งอันนี้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออก็น่ารักดี แล้วก็หลังจากอะไรนะโนอาโนอาเราก็ไป episode ที่สามของเราไปลานีเวโลอันนี้คืออันที่ลิลลี่มาครั้งแรกแล้วแบบ feedback ดีมากทุกคนคือแบบว่าเอ้ยแบบอยากให้ทำรายการด้วยกันเลยอะไรอย่างงี้อ่าไม่แน่ไม่แน่อาจจะมีรายการด้วยกันยังไง ก็ติดตามในอนาคตพูดไม่แน่ก่อนเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะเขาก็รณรงค์กันอยู่ว่าแบบให้เราอยู่ในบ้านอะไรอย่างงี้เราก็ต้องดูกันอีกทีนะครับพอหลังจากลานิเวโลเสร็จปุ๊บเราก็ไป เออเราไปไหนวะ <laughs> ขอเช็คก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะไปเช็คมาแล้วเห็นไหมพอมันทำหลายๆรายการปุ๊บอะมันจะเริ่มงงว่าเอ๊ะเราไปไหนอะไรอย่างงี้ ก็คือร้านที่ไปก็คือ Unlock Yun อันเนี้ยคือเล่าให้ฟังก่อนเลยว่า ด้วยความที่วันนั้นน่ะอยู่กับลี่จนถึงแบบ ตีสองมั้ง แล้วลี่บอกว่าเฮ้ยไปกินข้าวเช้าด้วยกันไหมอะไรเงี้ย ก็คือหกโมงเช้าคือไปเลยคือแบบวันนั้นนอนน้อยมากไม่รู้มีใครสังเกตเปล่าแต่คืออยู่หน้ากล้องเราต้องทำมันทุกอย่างแบบว่าสดชื่นอะไรอย่างงี้ เออ ก็ไปกินกันใช่ไหมเสร็จปุ๊บหลังจากออนล็อกยุ่นก็คือไป ฮาเตียนคาเฟ่ร้านนี้เค้กก็แบบ จุกมาก <laughs> เป็นครั้งแรกที่ลองทำของหวานดูก็แบบคือเสียดายมากวันนั้นนะคนที่ร้านมันเยอะมาก คืออยากถ่ายวิวร้านมากเหมือนกันนะ แต่ว่า ด้วยความที่บางคนอย่างเงี้ยเขาไม่ได้อยากออกกล้องใช่ป่ะ แล้วคือถ้าเราแบบเบลอหมดเลยมันจะแทบไม่เห็นบรรยากาศร้าน ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา แต่ว่าร้านเนี้ยสวยจริง มันอยู่ตรง ท่าเตียนก็อยากให้ทุกคนไปถ่ายกัน แล้วก็หลังจากฮาเตียนเสร็จไป Breakfast Story อันนี้ก็ไปกับลิลลี่เหมือนกัน ก็อาหารก็โอเค แล้วเจ้าของร้านก็น่ารักแบบให้ถ่ายเต็มที่เลยวันนั้นคือขอบคุณมากจริงๆ แล้วก็ หลังจาก episode ที่หก episode เจ็ดก็คือเป็นเอ่อ Wind Water View มันคือร้านข้าวหมู อันเนี้ยคือเล่าให้ฟังก่อนนะ คือด้วยความที่ทุกวันอังคารจะมีเรียนเช้ากับบ่ายใช่ปะคือพอวันอังคารเรียนเช้าเสร็จปุ๊บอะรีบนั่งเรือข้ามไปถ่ายนะจ๊ะ แล้วก็คือแบบโอ้โหถ่ายจริงจังมาก พอถ่ายเสร็จปุ๊บ นี่นั่งเรือกลับมาเรียนต่อตอนบ่าย วันนั้นทุกคนแบบตกใจมากว่าหายไปไหนแบบอยู่ดีไปถ่ายอะไรอย่างงี้ ก็คือไปถ่ายแบบ เทสนั้นคือรวดเร็วเสร็จเร็ว แต่ว่าอาหารอร่อยจริง แล้วก็เขารับคนละครึ่งด้วย อันนี้คือที่หลายๆคนอาจจะแบบเอ้ยลองไปดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะ พอหลังจาก Wind Water View ปุ๊บ มันเกิดปัญหาแล้ว คือช่วง episode แปด อันนี้สารภาพเลยละกัน คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่โปรเจกต์เยอะมาก แล้วมันก็เป็นแบบช่วงจะสอบ final อะไรเงี้ย แล้วคือถ้าเราจะไปถ่ายแดกเดย์อีกเนี่ย คือพูดตรงว่ามันก็ยากอะเพราะว่าเราต้องแบบทั้งหาว่าจะไปกินร้านอะไร เราจะคอนเทนต์เป็นยังไงอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็เลยคิดว่า เฮ้ย ยังไงก็ไม่ทันแล้ว แต่มานั่งคิดคณะเรา บี บี เอ มันเป็นคณะธุรกิจ แล้วเราก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ทำธุรกิจเหมือนกัน เราก็เลยคิดว่า เราลองเอาเพื่อนเราอะที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารมาสัมภาษณ์ดีไหม ตอนแรกนะครับ ติดต่อไปทั้งหมด ห้า คน เราก็แบบ เฮ้ย เดี๋ยว episode นี้เราจะแบบซอยย่อยๆย่อยๆ เป็นแบบว่า บี บี เอ ที ยู ธุรกิจอะไรอย่างงี้ ไปไปมามาคนนั้นก็ลืม คนนี้ก็หายไป คนนู้นก็ไม่ว่าง บางคนเลิกทำอะไรอย่างงี้ สุดท้ายก็เหลือสองคนก็คือเพื่อนบีบีน่ากับเจ๊เอ๋ย เออ ก็ขอบคุณเพื่อนทั้งสองคนมากๆเลย แล้วพอเป็น episode แปดเสร็จปุ๊บช่วงนั้นมันก็เป็นช่วงสอบ final พอดี ก็เลยรายการก็เลยพักพักก่อน อ่า แล้วก็พักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้นะครับ อ่ะ หลายคนถามว่าแล้วจะมี episode เก้าไหม คือติดตามรออยู่เนี่ย ไม่แน่ ปีใหม่ติดตามช่อง Boom พี ดับเบิลยู ดี ๆ เราอาจจะกลับมายิ่งใหญ่ ใหญ่อยู่แปลว่า ไม่ก็คือเดี๋ยวต้องติดตามนะคะว่าปีใหม่จะเป็นคอนเทนต์ยังไงบ้าง แล้วก็หลายคนบอกว่า แล้วเวลาไปถ่ายอย่างนี้เนี่ย มีสคริปต์ไหมช็อตเดียวผ่านไหมอะไรอย่างนี้ พูดเลยว่าเวลาไปถ่ายเนี่ยไม่เคยมีสคริปต์แต่คือเราก็ต้องทำการบ้านมาก่อนนะว่า โอเคร้านนี้เขาแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่คือไม่เคยมีสคริปต์เลย แล้วก็แต่ว่ามีถ่ายหลาย take เนี่ยก็มีบ้างเพราะบางทีเราก็อาจจะแบบพูดติดขัดหลุดหัวเราะอะไรอย่างนี้อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวพาไปดู behind the scene ของแดกเดย์กันเลยดีกว่าไป แดกเดย์ ชื่อว่า Special Nachos อุ้ย Nacho Special จ้ะอ่า Raptor Raptor เอาใหม่ Raptor Taco มี number zero number two เอาใหม่ อันเนี้ยคือ Raptor Taco อุ้ยตายแล้ว <laughs> อันนี้มี ตักเข้าไป โอ้ยจานร้อนมากครับ
มึงดูนิ้วพ่อกูดิโคตรฮา
คือคนหนึงก็เครียดเรื่องกล้องคนหนึงก็เครียดเรื่องนิ้วพ่อ
อุ้ย
กูสวยปะอุ้ยวันนี้แต่งตัวมาคุ้มเลยนะเนี่ย
คุ้มดีเฮีย โอ้โห อันนี้ อันนี้ซับหน้ามันนะจ๊ะ
ขอซ้อมหน้ามันแป๊บนึงค่ะทุกคนแบบเดี๋ยวไม่สวยอะไรอย่างนี้ วันนี้มากับ boompw นะคะ
วันนี้เรามาทีมอ่ะ Black Pink
พิงไม่ได้นัด เพราะว่าวันนี้มีนัดก่อนหน้านี้
พอแดกได้เสร็จปุ๊บเราจะไปแดก
ใช่
รายการเราไม่ธรรมดาแน่นอน เพราะเราจะพาไปกิน <laughs> ของ เอาใหม่คัด วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอาหาร เอาใหม่หยุด มองจริงอีสัตว์บอกเมื่อกี้กูก็งงง
บูมเริ่ม
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เอ้ย
เอ้ย
มีเรียนบ่าย อันนี้เอ้ยวันนี้เรียนเที่ยงครึ่งด้วย
ใช่ วันนี้เรียนเที่ยงครึ่งบูมก็แบบเออเรียนบ่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ บ่ายโมงถึงสองทุ่มก็เลยแบบขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวมา
ได้ค่ะ ก็ยัง energy ไม่ไม่ดีเท่าตอน
ขอโทษต้องอยู่อย่างนี้แหละ ต้องอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวจะเอางี้เดี๋ยวรีบถ่ายโอเคปะ นั้นไปติดตามกันเลยว่าเรามีอาหารอะไรบ้าง ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
กูไม่ได้ถ่ายนะ พูดไม่รู้เรื่องแล้วอะโอเคงั้นเดี๋ยวไปกินข้าวเดี๋ยวมานะครับ โอเคแดด I want something just like this เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะ โอเค สามสองหนึ่ง โอ้โห อันนี้ก็คือ ลืมชื่อเมนู ขอดูเมนูหน่อย
โทษนะคะ ขอเมนูหน่อยได้ไหมคะ เออว่ะเขาก็ลืม
จอกตรงเอ่อ Water Wind River ก็จะถึงเลยนะคะ Day ด้วยนะ
วินวอเตอร์วิว
เอาไหม Wind Water River Wind Water River
วินวอเตอร์วิว
Will หรือ Win
วินวอเตอร์วิว
ห้าสี่สาม Wind Water River นั่นเองนะจ๊ะ ยัง
วินวอเตอร์วิว
Wind Water Will เอาใหม่ เอาใหม่ Wind Water Will นั่นเอง
เฮ้ย
อย่างเงี้ยได้ปะโอเค
อายสัตว์
ครับ
ขอบคุณค่ะ
thank you มาก โอ้ my god หน้าดำมาก
เออ ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้โห คืออย่างที่บอกว่าหลายตอนก็มีหลุดหัวเราะ มีพูดสโลแกนผิด พูดชื่อร้านอาหารผิดอย่างนี้ก็ตามนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ติดตามกันมาเนาะ เอาล่ะ นี่ก็คือหมดเวลาของรายการ Recap แบบ พี ดับเบิลยู ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ทุกอย่างเลยเนาะ แบบยังไงเราก็อยากให้ราย YouTube ช่องเราทำต่อไปเรื่อยๆเนาะ แบบ ถ้าเราคิดเราไม่อยากหยุดอะเออ เราอยากทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าติชมอะไรเงี้ยก็ได้เต็มที่เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ